ข่าวด่วนเซิร์ฟแท้ sponsored by Infestation Pro 4 รวมโปรเพื่อยิงเซตพันเซตหมื่นพร้อมกันทั่วเด็กกระโปกทั่วโลกแล้ววันนี้ สามารถส่งข้อความมาร่วมในรายการได้ที่เบอร์ 02224236248 นะครับ โอเค ก็ไม่ต้องงงนะครับ วันนี้ก็มีข่าวมารายงานนะครับผมเป็นข่าวเกี่ยวกับเซิร์ฟแท้นะครับ ได้มีโจรออกปล้นเซตชาวบ้านนะครับ โดยทางเรานะครับได้หารูปของผู้ต้องสงสัยหรือคนที่เป็นโจรเนี่ยออกมาให้แล้วนะครับ หรือหมายความว่าประกาศจับนั่นเองนะครับ ใครที่พบเห็นโจรตามภาพนะครับ ก็ให้แจ้งมาได้ที่ทาง channel เราเลยนะครับโอเคนะครับ โดยคนที่เป็นโจรนะครับเนี่ยเขาก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์นะครับ ว่าเขาไม่ได้เอาเซตไปเล่นนะครับ ส่วนผู้เสียหายเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าโจรเนี่ยเอาไปเล่นจริงนะครับ แต่ว่าไม่มีหลักฐานหรือว่าไม่ได้ย้อนคลิปไว้นั่นเองนะครับ โดยผู้เสียหายเนี่ยขอคืนเป็นแค่พระราม2เซตนะครับโจรเนี่ยเอาเซตหมื่นเขาไปแตกนะครับหมื่นใหม่นะครับซึ่งตัวโจรเองก็บอกว่าไม่มีนะครับพระรามนะครับ แต่แม่งโพสต์ขายไม่หยุดเลยนะครับเจริญ ทุกเม็ดไอสัตว์
ผมไม่ต้องคืนพี่แล้วใช่ไหมพี่เน
ไม่มันไม่แตกไอเฮียบิว โอ้
ทำไมไอบิวมันชิวจัง
เฮีย ชิวพ่อมึงไอสัตว์ คือในหัวสมองมึงนี่ไม่มีคำว่าคืนจะคืนกูเลยใช่ไหม ฮะ
ไม่ผมต้องคืนอะไรเหรอพี่ผมยังไม่เข้าใจเลย
ไม่มึงจะเป็นโจรเต็มตัวใช่ไหมกูถาม
เอ้าผมไม่ได้เป็นโจรผมเป็นตำรวจ
<laughs> ตำรวจพ่อมึงไอสัตว์ขโมยของประชาชน ขโมยเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ขโมยเอาไปแตกกันเลยนะประเทศไทย
ผมไม่ได้ขโมยผมไม่ได้ขโมย
มีตำรวจอย่างมึง
เอาง่ายๆเอาง่ายๆผมยึดของกลางมาจากโจร
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรเลยโอ้แม่งดาวก็ไม่มีโปรก็ไม่ได้เล่นเนี่ยกูถามเลยถ้ากูมีปืนมือใหม่เดี๋ยวมึงรอดูคลิปกูไอ้เหี้ย กูบอกเลยยังไงกูก็ชนะ ไม่ได้ดูถูกนะไอ้เหี้ยแต่มึงดูมันยิงกูดิ โอ้ไอ้เหี้ย
โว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 
โอ้เนี่ยกูใส่มันทุกเม็ดอะบิวถ้ากูมีปืนหมื่นใหม่เซ็ตหมื่นใหม่ของกูนะ
ของพี่เหรอ
ของกูดิเหี้ยไอ้ควายไอ้สันนี่
นึกว่าของไอ้กิมผมเลยเอาไปเตะ
<laughs> ขอยกินพ่อมึงอะไอ้เหี้ยถ้ากูย้อนคลิปไว้นะ พี่เนผมขอไปเล่นหน่อยผมว่าผมชนะมันแน่ <laughs> ควาย เลินประเทศไทยมีคนอย่างมึงอะ
ไอ้กิมชอบพูดเรื่องโกหกเนาะ
โอ้โหพ่อมึงนะ
เฮียพยานเต็ม TS ไอสัตว์
โจร
เฮียทำตัวเป็นโจรทำตัวเป็นโจรแต่เด็ก
โดนพ่อเมื่อไอ้เหี้ยมา
มึงไม่ต้องไปด่าใครหรอกไอ้เฮียเฮียมามึงพูดความจริงกูบอกเลยกูไม่เข้ากูไม่เถียงมันด้วย
เอามันพูดแต่เรื่องโกหกพี่
เฮียโอ้ยเฮียแม่งกูงุนหงิดแล้วว่ากูใส่กับแม่งเลยอุ้ยมันไม่ไหวเนี่ยไอ้บิวไอ้ควาย
บิวมันเป็นโจร เป็นโจร แม่งเป็นตำรวจ
ใช่กูเป็นตำรวจ
ตำรวจโอ้ยเฮียเมาส์กูยิงไม่ออกอีก
ตำรวจพ่อ
ไอบิวตำรวจคุณภาพยอดเยี่ยม
เฮ้อตำรวจคุณภาพอุ๊ยอุ๊ยทุกเม็ดอยู่นะไอสัตว์นรกมาดิ โอ้โหจะแตก หรือว่ากูเล่นปืนกลดีวะ มันจะเล่นกับกูปะวะถ้ากูเล่นปืนกลเนี่ย โหทุกเม็ดไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยจะแตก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 เอ้ย เหี้ยบิวไอ้สัตว์
เอ้าด่าผมอีกทำไมพี่ชายกินมันเป็นคนเอาไปเตะ
เฮ้ย กูขอแค่พระราม2เซต มึงเอาพระรามไปขาย
เอ้าผมไม่ได้เป็นคนเอาไปเตะเอ้า ผมงงจริงๆเลยนะเนี่ยที่กลับมารับอย่าง
เนี่ยมัน โดนกูละถ้ามันเป็นปืนกูเป็นปืนหมื่นใหม่กูบอกเลยยังไงมันก็ไม่เหลือเนี่ย เชี่ย แม่งกูท้อว่ะ
และพี่เนไม่ท้อ
ไม่ท้อพ่อมึงกูจะไม่ท้อกับมึงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่เนให้ ท้อไปว่าอะไรเหรอพี่
เดี๋ยวไอ้เหี้ยบิวแม่ง กูดีด้วยหน่อยแม่งได้ใจไอ้สัตว์เอาของกูไปแตกไม่คืน
ไม่เอาจริงๆเลยเป็นเพราะพี่เอาไว้ในคลังนั่นแหละ
ฮ่าได้เล่นดิเดี๋ยวกูเสร็จตานี้ก่อน ไอ้สัตว์ ไม่โดนแบน TS นานไอ้เหี้ยนี่ มึงเลือกที่จะเป็นโจรเองนะไอ้บิว ทุกเม็ดมาดิกูขอแบบวัด สัตว์หนีไปไหนล่ะ
พี่เนเป็นโจรแบบเต็มตัวจะปล้นพระรามไอบิวไอบิวงงไปหมดละ
เดี๋ยวถ้ากูยิงมันแตกนะกูบอกเลยกูเอาลงแล้วเดี๋ยวกูจะให้คนดูกูแฮชแท็กโคตรโจร สารนรก
โคตรโจร
โอ้โหเข้าเซฟโคตรขยะหมา หรือว่ามันจะเล่นโนโล่วะ เปลี่ยนปืนกลเลยแล้วกันไอ้เหี้ยมาดิกูว่าปืนกลกูไหวกับมันอยู่
แฮชแท็กโคตรโจร สรุปใครเป็นโจรพี่เนผมงงจริงๆเลย
หมาเป็นเฮ้ยโล่จะหมด
นั่นแหละไม่ใช่ผมละหนึ่ง
กูบอกเลยพยานกูเต็ม TS ไอ้เหี้ย
เอาความจริงเลยนะผมท้อแทนพี่เลย แม่งมีคนเอาไปแตก
เออไม่ใช่คนมันกลายเป็นหมาไปแล้วหมาหัวขโมยด้วยหมาโจรเลยอ่ะหมาคาบกระดูก
ป่าตำรวจนะเปล่าพี่
หมาตำรวจ
ตำรวจ
เขาเอาไว้แบบตามล่าของไอ้เหี้ยนี่เอาของไปแตก มึงว่ามันหมาอะไรเฮ้ยทำไมปืนกลมันหนักกว่าปืนอันนี้กะ
ไม่ใช่ผมละ
โอ้ไม่ไหว เฮ้ยหัวทุกเม็ด เฮ้ย
หมากิมชัวร์
อืมกิน
ไอ้นี่เป็นโจร
พ่อมึงอะมึงอะไรโจร
กิมจอ จอแจ็คกะแจ็ค
ไอ้เหี้ย กูบอกแล้วพูดแล้วอะไรก็แล้วอย่าเอาไปเล่นเลยอย่าเอาไปเล่นเลยผมไหวพี่ผมไหวเฮ้อแตกสัตว์
อันนี้พี่ล้อเลียนเสียงใครไอ้มาร์กเหรอพี่
เหี้ย เฮ้อล้อเลียนเสียงใคร
มันหลอกเอาไปขายหรือเปล่าพี่
ไอ้มาร์กก็เอาของพี่เนไปแตกนอ
เฮ้ยกูจะปั๊มยาไม่ติดไอ้เหี้ยเพิ่งชวนกู
ผมบอกมาหลายครั้งแล้วนะแบบไม่ต้องเล่นของพี่เนเลยมาร์กเอาเชื่อกูดิเดี๋ยวของเอาของเขาไปแตกไม่มีตังค์จ่าย
ไอ้มาร์คมันไม่มี ID กูครับมันจะเล่นของกูได้ไง
มีมึงกับกูแค่นั้นแหละ
ใส่ไฟนะ
มันมีแค่หมา
โอ้ยหมาสองตัวเปล่าพี่
หมาตัวเดียวมึงอะไร
ไอ้มาร์กกับไอ้คิม
หมาตัวเดียว อีกคนนึงเป็นคนอีกคนนึงเขาเอาไปเล่น epic สนุกขำๆแต่มันมีหมา หมาไม่เชื่อง เอาเซ็ตหมื่นใหม่กูไปเล่น
เอาไว้เลยแล้วพี่
ไม่ได้ใช่รอตไวเลอร์อ่ะน่าจะเป็นหมาพันหัวขโมยหัวทุกเม็ดหัวขโมย
โอ้โหสามพันหัวขโมยมีเหรอพี่
มีหมาพันตีบอ่ะตีบบิวอ่ะ ตีบบิวอ่ะ
ผมว่าไม่ใช่ละอันนั้นด่าผมละ
ชื่อพันตีบบิว วันเลยแล้วกันในสารนรกไอ้เหี้ยมาดิตีบบิวสเต็ปตีบบิว
ถ้าผมเป็นโจรผมก็เหมือนกันเลย
สเต็ปหัวขโมยลากทุกเม็ดสเต็ปหัวขโมยสเต็ปหัวขโมยไอ้เหี้ยนี่วันเจอสเต็ปหัวขโมยอุ้ยกูจะแตกไอ้เหี้ย
หัวขโมย
นี่ไงโลบักไปหนึ่งที
หัวขโมยเกม
ฮ่าฮ่าใครจะไปวัดกับมึงไอ้สวรรค์นรก เนี่ยกูบอกเลยนะมันคือมันเล่นแบบ เนี่ยถ้าเป็นตัวอย่างเงี้ยแล้วมึงเจออ่ะกูจะไม่ว่าเลยไอ้เหี้ย เหี้ยเอาของกูไปเล่น5 นาทีแตก
บอกเลยไม่น่าเอาไปเล่นเลย แม่ง แม้พี่เนแตกไปเลยมือน่ะปืนหมื่นเขาน่ะ
โอ้โหอ้วน
พี่เนผมอยากรู้ความจริงใครเอาไปแตกพี่บอกผมมา
หมา บอกไปมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไอ้บิวเอ็งเชื่อพี่ดิ
โอเคพี่ ผมก็ว่างั้นแหละถ้ามันเชื่องมันก็คือของพี่ไปเล่า
จริงไอ้เหี้ยหมาแม่งมีพระรามด้วยมีกูขอแค่พระราม2 เซตหมาบอกว่าไม่มีแต่หมาโพสขาย1 ชั่วโมงที่แล้ว มาดิกูก็ทุกเม็ดมาดิไอ้สัตว์กูขอแบบวัดกูขอแบบวัดไอ้สวรรค์นรก เหี้ย นี่กูชิปยิงด้วยไอ้เหี้ยทำไมอ่ะกูหลอกเล่นกูหลอกเล่นกูพูดเล่นไอ้เหี้ย เนี่ยทำไม
จะไปนั่งเรือใหญ่เรือยอช เอ้ผมจะไปนั่งเรือใหญ่เรือยอชละ
เขาริวเอ็กมึงโจรเอ็กไอ้เหี้ย ทุกเม็ดกูบอกเลยไอ้เหี้ย ลองให้ปืนกลมันแรงกว่านี้ดิ เนี่ยทุกเม็ดไอ้เหี้ยมาดิปั๊มยามาดิยังไง ไอ้สวรรค์นรกเหี้ย กูไม่เคยด่าคู่ต่อสู้นะ เหี้ย เอาง่ายๆกูด่าหมาที่เอาเสร็จกูไปแตก
พี่ดัก
ไม่ได้ด่านะครับคนในเนี่ยคนที่ดวลอยู่เนี่ย
วะ
เหี้ยเดี๋ยวเขาหาว่ากูปากดี
<laughs> ผมรู้แล้วใครพี่เนแอบแซบเอาสุดไปเล่น
แอบแซบเอามึงไปเล่นพ่อมึงอ่ะกูจะเก็บไว้ลง PVP เอาไว้รวบไอ้เฮียนี่เอาของกูไปแตก เอ้ย
จอแจ็คก้าแจ็ค
มันไม่ได้โปรหรอกไอ้เฮียแต่ไม่ คลิปให้ด้วย ไอ้เฮียบิวไอ้สัตว์เย็ดแม่
ว่าไงครับพี่ชาย
กูจะแจ้งตำรวจจับมึงกูพูดแค่นี้แหละไอ้ควาย